เออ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  ฮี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  ไอ้โง่ใช่ไหม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม WARRIORS OROCHI ภาคที่
ある日を境に連絡が途絶えた城があった。
4 Part ที่ 52
伝令を送っても誰一人戻ってこない。
มีปราสาทแห่งหนึ่งสูญเสียการติดต่ออย่างกระทันหัน ผู้ส่งสารไม่แม้แต่จะตอบกลับซุนเกียน
業を煮やした孫権は諜報に秀でた忍びに調査を依頼した。
รู้สึกเป็นกังวลจึงขอให้สอนนินจาเชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบ
服部半蔵とくノ一、
ฮัตโตริฮันโซและคุโนอิจิ
二人の忍びは
ทั้งสองเข้าไปที่ปราสาทเพื่อค้นหาความจริง
事の真相を探るべく味方の城へとひた走った。
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
あれが連絡が途絶えた城。
นั่นคงจะเป็น
敵に襲われた様子もないし、
ปราสาทที่ขาดการติดต่อไปใช่ไหม ดูเหมือนว่าปราสาท
遠目には平和そうっすね。
จะไม่ได้ถูกโจมตีแต่ก็ดูสงบสุขดีนี่
だが
แต่ว่า
静かすぎる。
สงบสุขเกินไป
とりあえず、
เอาเป็นว่า
行って話を聞いてみましょ
เราเข้าไปดูพวกเขาหน่อยเป็นไง มันก็ไปดูกัน
う。おや？どう見ても平和そのもの。
ชืบชืบชืบ
怪しい人影もないにゃ。
油断するな。
หิวจัด
わかってますぜ、半蔵の旦那。
นี่ไง
ひとまず、お味方に話を聞いてみましょう。
เดี๋ยวอะไรบนหัวน่ะ โดนควบคุมเหรอ
お味方発見。
เป็นไปได้ มองออกง่ายดี
もし、
ว่าไงเพื่อน
つかぬことをお聞きしますが。
現れたな。
ไม่โดน
この城は渡さんぞ。
มาเด้ ใครควบคุมอยู่ล่ะ
あっしら敵じゃありませんって。
ฮะ ไปไหนแล้ว เย่ เอา เรียบร้อย
私は
อี
敵の術にかかっていた。
ฮึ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 อะหยา
うん、この感じ、城全体に術がかけられてるような。
ยังไม่หมด
だが力は弱い。
สุดยอดดาบในไม้เท้า
術者は不在。
เย่
つまり、みんなを正気に戻す好機ってことっすね。急ぎましょうぜ。
เอา เปิดให้หน่อย มา มึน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  ได้แล้ว เดี๋ยวได้มึน เดี๋ยวได้มึนแน่ ไม่โดน กัน เข้ามา มา เอาไป เฮ้ย จงหายไปซะ เย่ เตียวเซียนคอยาวดีเนาะ ยังไม่ตายอยู่ไหนวะนี่ เออ เอา เดินเลย พูดแบบนี้กับพันธมิตรได้ไง เออ เออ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  เข้ามา บับบับบับ อืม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 เอ้ย เออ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  จะตายไหม เฮ้ย
違ったわ。
อะไรต่อ มา ลายต่อไปเขาทู เออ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 เอา
この人いつもこんな感じだったような。
ส่งตัวทอง มาซะโอ้ย ขยันขยันกระแทกจริง เอาใครควบคุมนายอยู่เขาทูโอ้ย ใครตีหลัง เออ เย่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  เออ จริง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  ไอ้โง่ <laughs> เอา เออเออเออย่าไม่โดนไอ้เอา เอาเอา ให้ตีนะเอาใหญ่เชียวนะฮะ ตัวแทงหรือไงเนี่ยทำไมตายยากจัง เออ เออเอ้ย ฟังกันหน่อย โอ้ยตีหลังอยู่ได้พวกบ้าเนี่ย เฮ้ย เออ ทำไมทหารมันไม่มาอยู่ฝั่งเดียวกับเราวะเนี่ย เออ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  ตรงนี้ใคร ตั้งโต๊ะเออเออ เออ เออ
からどう見てもいつもと同じなんです
เอาเออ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 
俺はこのままでいいんじゃ。
แล้วเราเอ้ย
指令に従え。
เข้ามา
董卓様、ご無礼をお許しください。
โอ้ย ขออภัย แต่ช่วย ลาโลกไปเถอะนะ เออ
こいつは効くぜ。
ยังไม่ตาย เออจริง อ่ะเออจริงนะเองอะฮะ เอา เย่
練り直しだ。
เรียบร้อย
すごいっすね。
って呼んでいいですかい？
ดูเส้นทางซับซ้อนดีจัง เอาข้างล่างนี่ก่อนแล้วกัน
このわしが操られていたじゃと。
ตอนนี้ใครเอ่ย
出肉人の準備をしておったというのに。
ใครเนาะ วัวเสี่ยว เออ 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 มา เออ ไปไหนแล้ว เออ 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 เอ้ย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  เออ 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 เอาอันติไม่ออก โถเอ้ย ไม่มี มีไม่ถึง กดไม่ออกเฉย เอา เอา อยู่ไหน เอา มา มาเออ
本当に術が解けてるのか不安になるにゃ。そういえば
เออ เอา
半蔵の旦那も変わらなそう。まさかもう術にかかってたり？
เอา เออ เนี่ยใครจะตาย ใครจะตาย ใครจะตาย โอ้ ปล่อยพลังแบบนี้ อยากจะกลับไปเล่นเกมดราก้อนบอลเลยเว้ย เออ เออ ไปไหนแล้ว มันไปไหนของมันนักหนาวะ เออ อยู่ให้เป็นที่ที่เด้ เออ เออ ตัวคนเดียวแล้วเองยังโดนควบคุมอยู่ เดี๋ยวช่วยปลดปล่อยให้
そんな輩がいたものよ。
หาย เอา
お前たちには世話をかけた。
เออ
働きに免じて
เออ
力を貸してやろう。
ไม่พอ แป๊บหนึ่งนะ โอเคได้ละ ไปไหนวะ เออ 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 เออ
お呼びでしょうか。
มา ส่งตัวทองมา เออ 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 ตีได้ระเบิด ตีได้ระเบิด เรียบร้อย เอามา โอเค เหลือ ข้างบนนู้น ใครเอ่ย รอแป๊บ จะช่วยปลดปล่อยเดี๋ยวนี้ เอ้ แย่ เออ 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 เอา โอเค ต่อไป อยู่กันตั้งเยอะแต่ไม่ไปช่วยกันทำมาหากินเลยเฮ้ย อะไร ใครจะไปยกให้กันเล่า เออ เย้ พวกปีศาจนี่หว่า อย่าบอกแล้วว่าปีศาจเป็นคนควบคุม
そろそろ術者が帰ってくるかも。急がないと。
เอา ตายยากจริง เออ เฮ้ย หลบหน่อย
やっぱりすごいっすね。師匠って呼んでいいですか？
อย่า เออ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  เออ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  เออมันจบแล้วเดี๋ยวเองก็มาเป็นพวกข้า เออ อย่า อี โอ้ยเอา อืมอืมอืม อืม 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 โอ้ย เอา โอ้ย หอกทันขยันจิ้มดู เอาให้โอ้โหโดนทุกอย่าง เอา เลิกจิ้มสักทีไอ้บ้า เดี๋ยว อ้าวยังไม่ตายเหรอเนี่ย แล้วเมื่อกี้หายไปไหนวะโอ้ ไอ้ข้างหลังนี่ก็ จิ้มไม่พักเลย
おめえこそ真の三国無双だ。
เอ ยังเป็นใครอุ้ย โย ชื่ออะไรนะอาชิคังะโยชิอากิไม่ใช่อาชิคังะไม่ใช่อาชิคังะ โย อะไรโยโยสักอย่างเดี๋ยวกันค่อยนึกกัน เอาวันนี้ไปกินก่อนแล้วกัน ไหนวะ อิมากาวะโย ชิ โมโตะ
宴の時間です。
บัฟแล้ว พร้อม
宴の時間です。
อีเอา ขยันลอยจริงนะ เอากดผิดด้วยเป็นไงล่ะกู
見事。それでこそこの円本書が軍
มีใครมาให้ใช้อันตีหน่อยไหม
マロは何をしてお
เหมือนจะไม่มี ก็ปล่อยผ่านไป
ないの。とりあえず
ไหนใครเป็นคนควบคุมขอดูหน่อย
間に合ってますって。
นั่นไง โงโกสุยซุนโกคู
上々ってことで
หงอคงเหรอ
休みするか。
ซุนหงอคง เออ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 อ่า เย่ เออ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 
排除のみ。
อืม
ややこしい術かけた張本人。
อืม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  เออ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 อ่า อีเอเอเอ เฮ้ยโอ้ เอาเอา
敵に回られたんじゃ面倒だ。
มา
退散退散。
เออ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 เยี่ย ยูฮู จะตายไปเนี่ย เอา
図が高い。今すぐ
เออ
許しを請う。これまで
เฮ้ย
通さぬぞ。
เออเออเออ เอาละล่ะ มา
お呼びでしょうか。
เอา
あいつがみんなを操った
เออตายซะ
飛ばしてやるぞ。
แล้วส่งตัวทองมาให้ข้า
一緒に舞いませんか？
ทีนี้พวกแกก็หายไป อย่า
客が来たようじゃの。
เยี่ยมโอ้ย ยังอยู่งั้นเหรอ
おめえ本当に強えだな。一緒に頑張って
สุดยอด อืม
美味しいご飯食べような。
เออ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 เอ้ย เอายืนกันอยู่นั่นแหละไม่เข้ามาตีแล้วมันจะชนะไหม เออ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  เอ้ยเอ้ย เอาลอยขึ้นไป เอา ลอยขึ้นไป ตายแล้ว เออ เราต้องไปข้างบนเหรอ
貴様はここで口を出ろ。
ไม่ใช่ quest ก็ไม่สนนะจ๊ะ ปล่อยผ่านนะจ๊ะดูซิ quest ได้ทำอะไร มันไม่ขึ้นมานี่มันก็ค่อนข้าง
わしの酒池肉林は台無しよ。
เข้าใจยาก ต้องหยุดซุนโกคูก่อนที่จะมาถึงหรือยังไง
安咲きにせい。
คงงั้นละมั้ง ก็เข้าไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
肉林ってのはまた今度。今はそれどころじゃないっての。
มา หงอคง จะไปไหน เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ยอย่า เออเอาหาย เอา
こうなったら
เออ โดน อย่าเออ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  เออเออ ตาย เออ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  เออเออเออ yeah
やってやら。
ฮึฮึฮึ ไอ้
おめえ、
ตีด้วยไฟ
オイラたちに悪さしただな。許さねえぞ。
มา
まあまあ、そう怒るなって。後で食い物焼くからさ。やってくれんじゃねえか。けどここでとっ捕まるわけにはいかねえ。
ไอ้โง่ โอเค
すばしっこいやつめ。けどお役目は完了ってことで。
หนีกันไปหมดแล้ว
任務達成。
ภารกิจสำเร็จ วิกตอรี่
忍びども、
นินจาทั้งสอง
よくぞ術を解いてみせた。
ทำได้ดีมากที่ทำลายเวทมนต์
名族の役に立てたこと、誉れとするがよいぞ。
พวกเจ้าควรภูมิใจที่ช่วยเหลือขุนนางเอาไว้ได้
ありがとな。
ขอบคุณน้อง
おかげで安心して飯が食えるだよ。
ตอนนี้ก็กินได้อย่าง ไม่มีอะไรมาขวาง
ええ、このわしをたばかるとは、
ทำแบบนี้กับข้าอภัยให้ไม่ได้เจ้าลิงสกปรก
あの忌々しい猿め、許さんぞ。
ให้อภัยไม่ได้
あのまま術が解けなくば
หากคาถาไม่ถูกทำลาย
今頃どうなっておったか。
มันจะเกิดอะไรขึ้น
まことよの。
ข้า
己を失い操られたまま、
รู้ว่าเราเองก็ทำลายมาเพื่อใจแต่ลิงตัวนั้น
マロがマロでなくなってしまうの。
คิดไม่ถึงกันเลยทีเดียว
考えるだに恐ろしいの。の。
皆
<laughs> พวกเขา
やはり変わらぬ。
ดูเหมือนทุกอย่างเลยเนี่ย
あっと、
เดี๋ยวนะ
さすがの半蔵の旦那も突っ込ん
ฮันโซ นี่เจ้าเพิ่งจะเล่นมุกงั้นเหรอ
だ。ん？でも、旦那ってそんなことしますっけ？
ไม่เหมือนเจ้าเลย
まさか、よもや術にかかって。
อย่าบอกนะว่าคาถานั่นอยู่ในตัวของเจ้าด้วย
滅。
เตรียมตัวรับการทำลายล้าง โอ้เวลา โอ้โห
ああ、努力が花開きましたね。
อาวุธเพียบ ไป เดี๋ยวนะอันนี้เยอะจัด อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ไม่เก็บ โอเคไว้เท่านี้ แล้ว
戦場。
มาอีกแล้วล่ะ เราไปแล้วเป็นผู้หญิงใช่ไหมเรานี้เป็นผู้ชายเนาะ ใครดีวะ ใครดีครับ เอาทางฝั่ง ยุค เซ็นโกคุบ้างแล้วกัน โยชิโมโตะ
ケマロの、
เคมาริเคมาริ
ケマロの、観光殿、
มาเล่นเคมาริกัน
マロと一緒にケマらぬかの。
ท่านกวนหิน
そうですね。
คือว่าข้า
うん、そうですね。では、
คือข้าอะไรอ่ะหมายความว่าไง
ぜひ忘れ物ってくれるのかの。
จะมาเล่นไหมไม่
あの。
の
อ๋อ
話の途中だったのかの。
โทษที ข้ามากวนท่านหรือเปล่า
遮って
ข้าควรจะคิดให้ดีกว่านี้สินะ
すまぬの。
いえ、
ไม่
大丈夫です。
ไม่เป็นไร
大丈夫ではないの。
ไม่เลย จิตวิญญาณของแคมารีคือจิตวิญญาณแห่งความสามัคคี
蹴鞠の心は和の心。他人の言葉を遮ってしまうなんて、
แต่ข้ากลับทำลายความสามัคคีโดยมากลัวใจท่าน
言語道断じゃの。
いえ、
ข้า
気にしていません。
ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นหรอกนะ
の、
ข้า
やってしまったの。
รำอีกแล้วสินะ
マロは蹴まって修行せねばならぬの。
ข้าคงต้องฝึก ศิลปะเคมารีให้มากขึ้น ท่านกวนหิน
観光殿、付き合ってほしいの。
ท่าน จะมาร่วมกับข้าไหม
はい。
ได้
蹴鞠が何なのか
ข้าก็แค่ไม่รู้ว่าเคมาริคืออะไร
ずっと考えていましたが、
ข้ายินดีที่จะร่วมด้วยนะ
私にできることなら。
最初からそう聞けばよかったかの。
บางที ข้าน่าจะถามตั้งแต่แรก <laughs> ก็โอเคขอจบเพียงเท่านี้ครับยังให้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมจะเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย